อาจารย์คะนี่ก็เหลืออีกตีกลมๆประมาณ10วันกว่าจะถึงวันกำหนดเส้นตายของวันที่1สิงหาที่ทรัมป์ได้กล่าวไว้ค่ะอาจารย์คิดว่าถ้าดูจากความเป็นไปได้นะคะเป็นไปได้ไหมคะที่ทรัมป์เขาอาจจะเลื่อนกำหนดเส้นตายออกไปอีกหรือว่ามันอาจจะมีอะไรที่เราคาดการณ์ไม่ถึงเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานั้นค่ะ
ง่ายมากเลยคุณดูที่ทรัมป์ทำเนี่ยมีการ fix ไหมครับ มีการเลื่อนไหมครับ นะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะไม่รู้ว่าเลื่อนกี่ครั้งแล้วเอาตัวที่เป็น Liberation Day อ่ะ พอเลื่อนวันที่2จำได้ไหมครับประกาศเสร็จวันที่2 Liberation Day เลื่อนไปวันที่9 กรกฎาคมพอกรกฎาคมถึงปั๊บเลื่อนไปวันที่เท่าไหร่ครับ1สิงหา
9ค่ะ 1 สิงหาค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปแปลกใจเลยและขณะนี้มาถึง1สิงหา จำนวนประเทศสมาชิกที่ตกลงกันได้มีไม่กี่ประเทศเลย นะครับจริงที่มีจีนก็เป็นเรื่องพักรบมีที่อังกฤษก็เป็นตกลงกันโอเคแต่ยังเป็นลักษณะ principle เวียดนามโอเคเป็น principle เวียดนามจะเจรจานะครับแล้วก็ประเทศอื่นก็ยังไม่ได้ชัดนะครับจากสหภาพยุโรปยังเรียกว่า ยังทะเลาะกันอยู่ ในอินเดียว่าพันธมิตรจนป่านนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่เพราะฉะนั้นในกรณีแล้วก็ยังไม่ต้องพูดถึงอีก100 กว่าประเทศนะที่เล็กๆอ่ะ แล้วก็เป็นประเทศในโลกมัน190 กว่าประเทศเพราะฉะนั้นที่เขาเจรจาอยู่ประมาณ56 เท่าเปอร์เซ็นต์เพราะก็เลยบอกว่าไอ้ที่เหลือ เอาว่าเป็น baseline เป็น 10% อะไรนองนั้นน่ะเพราะฉะนั้นในกรณีบอกได้ว่าเขาเลื่อนได้ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเลื่อนขนาดไหนแต่ที่เขากำหนดตัว deadline ก็คือเป็นเครื่องบีบบังคับนั่นไงครับพอบีบไปถึงจุดหนึ่งมันบังคับไม่ได้แล้วก็บีบไปแล้วตัวเองกระทบด้วยเช่นเล่นงานกับทางด้านของ จีนพอบีบไปบีบมากระทบไปกระทบมาขอเลื่อนและขอลดเพราะฉะนั้นบอกได้ครับเลื่อนได้แต่ขึ้นจากดุลพินิจของเขาดุลพินิจก็คือถ้าเป็นเกมศูนย์เขาชนะ เขาก็อะไรครับ นะครับไม่เลื่อนบีบให้คุณยอมเขาและยังขู่ต่อใครก็ตามนะถึงกำหนดแล้วตกลงจะไม่ได้จะขึ้นเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้ด้วยอันนี้เป็นการขู่ไว้ครับแต่ประเทศจะเป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งอย่างจีนนะครับอย่างเช่นบอกว่าเราจะมี deadline ไอ้ที่ตกลงกัน 30% กับ 10% เนี่ยมันจะมี deadline นะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งจีนจะผ่อนคลายเรื่องของ rare earth มันจะหมดอายุแล้วนะครับเพราะมันเป็นแค่ชั่วคราวเชื่อต่ออายุแน่นอนเพราะอเมริกาตอนนี้พึ่งพาเรื่องของ rare earth ของจีนอย่างมหาศาลถึงต้องยอมมากเลยแต่กับสหภาพยุโรปเนี่ยเขาก็พยายามอยู่เพราะอำนาจต่อรองอยู่กับเขาแต่สหภาพยุโรปก็เหมือนกันไม่ใช่จะสอบทรายครับคุณบีบมาถึงจุดหนึ่งผมก็สู้ขณะนี้ก็เตรียมการสู้อยู่ถึง3มาตรการเลยสู้มาตรการแรกเก็บภาษีอยู่ในวงเงินนำเข้าจากอเมริกา21,000 ล้านอันที่สอง 90 พันล้านแต่เลื่อนมาเหลือ 70 พันล้าน อันที่สามเตรียมเขาเรียกว่า anti collusion instrument หมายความว่าถ้าคุณไม่ยอมผม ผมจะใช้กฎหมายเล่นงานคุณตัวไหน เล่นงานในการเก็บภาษีประเทศกับโฆษณาของพวกอะไรครับอี ตัวดิจิทัลตัว พวกไอ้เมตาพวก Facebook สองจะมีการเก็บภาษีตัวนี้ไม่ใช่รายได้โฆษณารายได้โฆษณายังไม่เก็บแต่จะเก็บนะครับไกส่วนหนึ่งรายได้จากการดำเนินการ กับตัวที่สามไอ้ที่บอกว่าจะมีการจัดซื้อโดยรัฐ ผมจะไม่ยอมให้คุณไปจัดซื้อโดยรัฐเขาเพียงสามมาตรการไว้ต่อสู้ครับนี่ก็ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออยู่กับแต่ทรัมป์เองรู้ว่าเขามีอำนาจต่อรองเพราะสหภาพยุโรปต่อสู้ไปก็เหมือนกับอะไรครับ
ค่ะ
สู้สู้ถอยถอยเหมือนกันนะครับนั่นในกรณีแต่จีนเนี่ยนะรู้เลยว่าสู้ได้ไม่ถอยในกรณีก็ได้ประโยชน์ครับเนี่ยทำในที่ต้องยอมมันบอกได้ครับไอ้ตัว fix นั้นขึ้นกับดุลพินิจว่าเขาจะบีบได้บีบไม่ได้ ถ้าบีบไม่ได้จำเป็นมีการขยายตัวแน่นอน ครับ
ค่ะในอีกด้านหนึ่งค่ะอาจารย์เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเราก็เห็นข่าวเรื่องของศาลสหรัฐมีการตัดสินว่าการที่ทรัมป์มีการขึ้นกำแพงภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแล้วก็มีการบังคับระงับใช้ซึ่งภาพมันก็ดูเหมือนว่าณปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีข้อตกลงอย่างจริงจังเพราะว่าก็จะขึ้นศาลต่อๆไปนะคะหรือในอีกด้านหนึ่งค่ะอาจารย์มันมีความเป็นไปได้ไหมคะที่สุดท้ายแล้ว ภาพมันจะกลายเป็นว่าเรื่องของกำแพงภาษีนั้นถูกระงับไม่ให้บังคับใช้จริงๆ
เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าหนึ่งมันต้องผ่านศาลสูง นะครับทางศาลสูงนั้นนะครับพูดง่ายมันก็เอ็นเอียงมาทางทรัมป์อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็บอกได้กับประการที่สองทรัมป์เคยพูดเลยครับ ว่าศาลน่ะคุณมีกองกำลังไม่ให้ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่เป็นสิ่งที่ทำได้ อีกอันหนึ่งพูดง่ายๆเขาก็มีเครื่องมือแต่สิ่งที่ทรัมป์ทำนั่นนะครับ ที่กำลังโตทนเขาออกกฎหมายเป็นกฎหมายฉบับใหม่นะครับ เป็นเรื่องของนะเพราะกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยนะครับที่บอกว่าถ้าเกิดมีปัญหา เขาสามารถใช้วิธีการแบบเดิม โดยที่จะเก็บภาษีด้วยอาศัยกฎหมาย3ฉบับที่มีอยู่แล้ว ฉบับที่หนึ่งก็คือ กฎหมายที่ทุกวันนี้เขาจะนะ ไอ้ตัว Liberation Day เนี่ยแต่ว่ากฎหมาย3ฉบับเนี่ยเขาใช้กับอีกตัวหนึ่งที่มีการเริ่มใช้แล้ว เช่นกฎหมายเรื่องของ232 โดยอ้างเรื่องของความมั่นคง อันนี้นะครับที่เขา เล่นงานเรื่องของความมั่นคง ก็คือเรื่อง Liberation Day อันนี้ที่เขาใช้กฎหมายความมั่นคงมีอยู่แล้วนะครับ อันที่สองเขาก็เล่นงานเรื่องเหล็กเรื่องของอะไรครับเรื่องเหล็กเรื่องอลูมิเนียม กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายเก่าชื่อ
ค่ะ
301 301 เป็นกฎหมายที่จะต้องให้ USTR เนี่ยนะครับมีการระบุว่าประเทศนั้นมีการเขาเรียกว่าอะไรมีการunfair trade เป็นการค้าไม่เป็นธรรม ซึ่งมีความหมายสองอย่าง ก็คือทุ่มตลาดขายสินค้าต่ำกว่าทุน ขายนอกประเทศถูกกว่าทุนเขาเรียก dumping กับอันนึงคือ subsidy เขาไปอ้างตรงนี้อยู่แล้ว กับตัวที่3นะครับเคยเป็นตัวที่เกิดขึ้นมาในปี 1930 เขาเรียกว่าTrade Act นะครับ 1930 1930 นั้นมีมาตรา 338 มาตรา 338 นี่จะเล่นงานประเทศ ซึ่งนะครับทาง USTR นะครับ USTR กำหนดไว้ว่ามีเรื่องของการอะไรครับ มีเรื่องของการทำให้อเมริกาเนี่ยเสียเปรียบ disadvantage เพราะฉะนั้นเขามีกฎหมาย 3 ฉบับเนี่ยที่สามารถที่จะเล่นงานแทนในกฎหมายที่ถ้าถือว่าเกิดโดนศาลบอกเฮ้ยคุณใช้ไม่ได้ เขาสามารถใช้ 3 ตัวนี้ได้นะครับแต่ตัวที่3เนี่ยยังไม่ได้ใช้ แต่ว่าตัวที่ 1 ต้องอาศัยเขาเรียกว่าอะไรครับกระทรวงพาณิชย์นะครับระบุออกมาก็คือตัว 232นะระบุออกมาว่ามันมีความมั่นคงเขาใช้อย่างนี้ง่ายหน่อยครับตัวที่ 2 ต้องให้ USTR ระบุว่าอีกฝ่ายนั้นเสียเวลาว่ามีการเขาเรียกว่ามีการดำเนินการค้าที่ไม่เป็นธรรมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเขามีทางออก ถ้าไม่ได้จริง ๆ ประการสุดท้ายออกกฎหมายฉบับใหม่เลย นะครับออกกฎหมายฉบับใหม่นะครับโดยผ่านทางด้านรัฐสภา ซึ่งเขาก็คุมทั้ง สภาล่างสภาบน เพราะฉะนั้นทางออกเขาก็ยังมีอยู่ว่าไม่ต้องตกใจเขาบอกเลยยังไงผมก็จะเล่นงานคุณยังมีทางออกนอกเหนือจากที่อาจารย์พูด
ค่ะ
แต่ไม่ต้องเขาไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วครับ อีกหน่อยนะไอ้ตัวกฎหมายใหม่อะนะครับรับรองทางด้านของศาลถ้าจะมาถึงศาลสูงก็คงจะไม่ได้ปฏิเสธเหมือนกับที่เราพอเห็นตัวอย่างว่าหลายต่อหลายเรื่องนะครับที่ทางศาลสูงก็สนับสนุนแนวนโยบายของทรัมป์และอยู่ครับ